อ๋อ ฮัลโหล ไฮ สวัสดีกันด้วยครับ อ่า วันนี้อ่าผมจะมาบอกอ่า ผมได้โหลด Terraria มาแล้วนะครับ อ่า มีคนขอมา เล่น Terraria ได้ไหม แต่มันอาจจะกระตุกหรือว่าอัดคลิปไม่ติด อ่า หรือคลิปเสียก็ต้องดูกันก่อน อ่า ว่ามือถือกูมันคนละรุ่นนะ ทำไม ท่านถึงเห็นว่าเป็น ภาษาญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ ในเกมเป็นภาษาอังกฤษ แต่ชื่อมันคือภาษาญี่ปุ่น เพราะผมโหลดมาจาก สี่สามเก้าเก้า อ่า นี่คือเวอร์ชัน hack อืม อืม เสียงอะไรรบกวนขออภัยนะ อ่า เข้าไปดูกันเลย มือถือผมเวอร์ชันอะไรอ่ะ ก็ เดี๋ยวนะครับ รอแป๊บนึง ผมหาก่อนนี่ อ่า ก็ สี่สามหนึ่งศูนย์ หมายเลขรุ่นนี่ว่า ก็ ผมไม่เข้าใจ Android อ่ะ สี่ สี่จุดสอง แล้วทำไมผม แล้วทำไมผมโหลดไอ เอ่อ อะไร Minecraft ของเวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดสอง มามันเล่นไม่ได้ เข้าไปสร้างโลกแล้วก็ดีดออก อ่า ก็นะ ผมโหลดของ สองจุดสาม มา กลับเล่นได้ อ่า ใส่มือถือกูกากเองนะ ช่างมัน นะ ก็ อ่า สำหรับโทรศัพท์ อ่า ผมชอบเล่นอะไร อ่า ชอบเล่นตัวเนี้ย เอาฟุตอ่านออกเสียง อ่า มือถือรุ่น Acer ของผมก็เล่นไปแล้ว ความเร็วของการพูด อ่า นี่แหละ ตรงนี้แหละ เร็วขึ้นเนี่ย เร็วก็ได้ อ่ะ เปิดไปโคตรตลกเลย อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็มาฟังตัวอย่างอะไรอ่ะ ก็มือถือก่อนที่ผมจะเครื่องนี้คือมือถือ Acer นะครับ อ่า ที่ผมซื้อมาตอนมัน ออกใหม่ๆเลยนะ ก็ ออกใหม่หรือออกหรือออกนานแล้ววะ ก็ช่างมันนะ อ่า กล้องก็ห้าล้านพิกเซล ตัวนี้ก็ สองจุดสาม ล้านพิกเซลเอง อ่า นะ กระจอกชิบหายเลย Acer สาเหตุที่ได้เปลี่ยนมาใช้เครื่องนี้ก็คือ Acer อ่า ผมลงเกมไว้เยอะแล้วมันรวน อ่า ก็ มือถือมัน ก็ใช้ได้นานแล้วเป็นสองปีนะ ก็ผมใช้ได้มาตั้งสองปีเลยมือถือเครื่องนั้นนะ ก็ ซื้อมาแล้วก็ พี่ผมนะก็ทำพังอ่ะ ไว้ได้หลายวันหรอก ซื้อมาแม่ซื้อให้มาก็ ไม่อาทิตย์ก็หนึ่งสัปดาห์นี่แหละ อ่า โดนเพื่อนผมเตะ อ่า ก็อะไรลอยอีกแล้ว อ่า มาช่างนะ ก็ นะก็ รุ่นมือถือก็เขียน Z T E R ก็ ก็ทำไม่ได้อยู่ดีอ่ะโอ้ นะพี่ก็งงอ่ะงงก็ช่างงงไปแล้วก็ นี่นะก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ เนี่ยไอ้เครือข่ายมือถืออะไรก็ไม่รู้ ผู้ให้บริการเครือข่าย ดูดูมันให้ มีข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนนะมือถือของคนเปลี่ยน สามจี อ่ะ ไม่เปลี่ยนแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็สำหรับ สำหรับอ่ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยอ่ะ เขาก็ทำไม่ได้อยู่ดีดูโอ้โห สงสัยมือใหม่อ่ะ ก็นะ เอาเป็นคลิปหน้าจะมาสอน ที่เล่นด้วยกันแบบละเอียดแต่ผมจะได้เล่นคนเดียวอ่ะเพราะว่า ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ด้วยเลยอ่ะ กูอยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ นะพี่อยู่มือถือก็พังอ่ะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วเอาไปขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปก็แล้วกันนะ นะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ